อ้าวสวัสดี
อ้าวสวัสดีจ้า
พี่แอมนี่เพื่อนผมชื่อผู้กันที่จะมาช่วยนำทำงาน
อ่า ตามสบายเลยนะไม่ต้องเกรง
โอเคค่ะพี่คะแล้วรายละเอียดงานเป็นไงอะคะ
รีบเหรอมาถึงก็จริงจังเลย
นิดนึง นิดนึง
เออก็พี่อยากจะให้น้องเนี่ยไปถ่ายรูปมาแนวแบบ street street อะแบบมีถนนคนเดินคนเยอะๆมีแม่น้ำอะไรเงี้ย
อ๋อประมาณ พี่อยากได้แบบโทนประมาณไหนอะคะ
ก็แบบที่น้องถ่ายอยู่เลยนั่นแหละถ่ายมาให้พี่ดูก่อน
อืมได้ค่ะ
โอเค
อืมพี่แอมจะถึงเวลาประชุมแล้วพี่รีบไปเถอะ
อ๋อ โอเคโอเคงั้นฝากด้วยนะน้องผู้กัน
อ๋อได้ค่ะ
โอเคงั้นพี่ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีจ้า
บ๊ายบายผมไปละเจอกัน โชคดี
ฮัลโหล อืมเนี่ยเพิ่งถึงห้อง ใช่ ไปถ่ายงานมา อืมดึกเลยอะ เฮ้ยมึงคือว่ากูอะได้นาฬิกามือสองมาเว้ย สภาพดีมากอะ อืม บ้ากลัวอะไรล่ะ ผีเจ้าของเก่าอะไรไร้สาระน่ะเวอร์เจอร์ นี่มึงดูหนังมากไปปะเนี่ย อืมโว้ยหยุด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 พูดเลยพอพอ เออง่วงอ่ะเหนื่อยด้วย อืมไปนอนละ บาย หรอคือกูอ่ะมีเรื่องจะเล่าเว้ย คืออาทิตย์ที่ผ่านมาแม่งมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นกับกูอ่ะอารมณ์ประมาณแบบ กูอยู่คนเดียวเงี้ยก็เหมือนกับกูไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะ เออ มึงแม่งทำกูทิ้งมากอ่ะ เออ เออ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 แค่นี้แหละไม่มีอะไร เออบาย เออเออพี่เขาว่าไงก็บอกกูด้วยละกัน อืมเออเต้ยกูทิ้งนาฬิกานั้นไปแล้วนะเว้ย เออตอนแรกกูก็ไม่เชื่อแต่แม่งไม่ไหวจริงๆว่ะ เออตั้งแต่กูทิ้งไปนะก็กูก็ไม่ได้ยินเสียงหน้าห้องนั่นอีกเลยอ่ะ อืม เฮ้ยมึง อีกแล้วอ่ะ มึงเอาไงดีวะ เอาจริงดิ เฮีย มึง ไอ้เฮียทำไงดีวะ คือนาฬิกามันกลับมาอีกแล้วอะมึง ไอ้เหี้ยคือกูทิ้งมันไปแล้วนะเว้ย โอ้ยมึงคือกูกลัวมากจริงๆอ่ะ เฮ้ยให้กูไปนอนหอด้วยได้ไหมอ่ะ เออเออเออรอกูแป๊บนะ ได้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 เดี๋ยวรีบเก็บของไป เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งวางดิไอ้เหี้ยก็บอกว่ากลัว พี่คะเอาเป็น
ครับผม
honey lemon แก้วหนึ่งแล้วก็บราวนี่เอาแบบ take home นะคะไม่ต้องใส่ถุงก็ได้
ได้ครับผมเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับ
ได้
ได้แล้วครับผม
อ่า
นี่ครับทั้งหมด 100 บาทพอดีครับ
เท่าไหร่คะ นี่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เออน้องครับน้องได้นาฬิกาคืนหรือยัง
ค่ะ
นาฬิกาที่มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะเออเขาบอกว่าเขาจะเอาคืนไปให้น้องครับที่อยู่คอนโดเดียวกันอ่ะ น้องได้คืนแล้วใช่ไหมนั่นน่ะผู้ชายคนนั้นน่ะ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
พี่คะเอาวานิลาปั่นแก้วหนึ่งแล้วก็บราวนี่ด้วยค่ะ
อ๋อได้ครับเอ้ยน้องครับพอดีบราวนี่อ่ะเป็นชิ้นสุดท้ายพอดีเลยมีคนเอาไปแล้วครับยังไงน้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ไหม
อ๋องั้นไม่เป็นไรค่ะแค่วานิลาปั่นก็พอ
อ๋อครับขอโทษด้วยนะครับ
ค่ะ
น้องครับได้แล้วครับวานิลาปั่น
อ๋อ
บราวนี่อะครับผมคนเมื่อกี้เขายกเลิกไปพี่เลยเอามาให้น้องแทนนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
โอ้โห นี่ค่ะ
ขอบคุณครับ เอ่อ
ฮัลโหล เออรีบไปเดี๋ยวนี้แหละรอแป๊บรอแป๊บ
นี่ครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ แบบ ขอโทษนะคะที่ต้องให้รบกวนตลอดเลย ก็ <laughs> คราวที่แล้วคุณก็เอานาฬิกามาคืนนะคะ
อ๋อ
อืมพี่ที่ร้านเขาบอกมาค่ะ
ครับผม แล้ว
อืม
ผมชื่อตินนะครับ
อ๋อผู้กันค่ะ แล้วนี่คุณพักอยู่ที่นี่เหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมไม่เคยเห็นเลย
อ๋อคุณอาจจะเคยเห็นผมก็ได้แต่ว่าไม่ได้สังเกต
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้กินอะไรยังคะ
เรียบร้อยแล้วครับอันนี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ฟังเพลงค่ะ นอนฟังเพลงแล้วจะไปไหนต่อคะ
เดี๋ยว กลับห้องแล้วครับ
อ๋อ
ในชีวิต จะมีหนึ่งฤดูทำให้ฉันนั้นรู้สึก
บราวนี่ไม่เอาไม่เอาแล้วครับ เอาแต่ว่าเอาโลโก้นะ
คิดถึงคนหนึ่งคนเธอคนนั้น เราพบกันและต้องไกลในวันที่ฝน พรำเช่นวันนี้ ฝน ตก ยิ่งนึกถึงที่ไรก็ยิ่งชุ่ม ช่ำอุ่นในหัวใจ แม้ว่าคืนนี้อากาศจะหนาวสักเท่าไร ก็ขอฝากลมฝนช่วยเป็นเสื่อให้เธอรู้ ว่าฉันคิดถึง และยิ่งคิดถึง ในคืนที่ฝนโปรยเราอยู่ด้วยกันตรงนี้ ฉันเหงาเธอรู้ไหมฉันหนาวจนแทบขาดใจ ไม่มีอ้อมกอดจากเธอที่รู้ใจ รอคอยเธอกลับมาหา เฝ้ารอจนฝนซา สุดท้ายก็ว่างเปล่า ยังจดจำ ทุกสิ่งที่สวยงามทุกความรู้สึก ก่อนนั้นที่ใกล้กันในวันนี้ ยังเฝ้ารออยู่ที่เดิมในคืนที่ฝน พรำไม่ไปไหน ฝนตก